เราเขียวเอ้ยไปใส่นอนอลา ให้คืนมาสาพีว่า โอ้เขียวจะเขียวจ้าคืนมาหาบักอายพี่ชายอ่อน วอนวอนหา นานวล คนงามเอ่ยคนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไปเมื่อเดือนกุมภา เขียวจากบ้านมา อำลาบ้านกง ลาลาฮับบ่เห็นกลับน้ออนง หลอกให้อายงงรอท่าจนจอย บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไง ที่ยืนห้องไห้ขึ้นมาสาเขียวเอ้ย โอ้ยนอนายนอนายอ้ายออดออดบทเสียงวอนวอนหาปินเวลาหลายเดือนเพื่อนมาหลายมือคือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้คือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านผู้นั้นนะมือบ่มือไปเอื้อเฟื้อก็นึกว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งมาทางดีตัวผมนี่มันเต็มที่เมื่อทาตัวผมนี่มันเต็มที่เมื่อทาขันจะบอกขึ้นมาอย่างสมุดกอดเมียนหัวใจได้ทิมบ่เหลือเป็นเพื่อหน้าให้นึกว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนั่นลายมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวนั่นลายมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวซื้อว่าน้องเขียวน้ำสกุลปื้อปื้อขดินน้ำมือบ่ปาดออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแย่งแต่กิ้งก็ส่งให้ซอยซ้อมเอาไว้ใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่ง ใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่งใบหูสีเติงเติงเอกลักษณ์บอกไว้ประจำได้ง่ายดี บ่ได้เกี่ยวเกิดมาในชาตินี้ ชาตินี้สิก็อยู่มันดนที่ขอลาเมืองคนไปอยู่บนเมืองฟ้า กลับมาสะเดือเขียวเด้อพี่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ ถึงเขียวนามสกุลปื้อปื้อ จะดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผ ว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบอกเคยอีนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินนะหรือบ่ คืนมา หาอายสาลา ที่เตรียมเงินท่าทั้งทองมันแหวนพลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักหำน้อย ชีวิตก้อยต้องม้อยละแมงตา ใช่วันเว้าเอาเสียงลำไปส่งใช่วันเว้าเอาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับคืนทงคืนมาหาบักอายจะมาได้มางห่างกันเขียวเท่านั้นที่เป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาปานสำเขียวคนนี้ผู้ดีเอ้ยแฟนอา